ครับ เรามาเจอกันใน part ที่ เก้า นะครับ ก็จะ เอ่อเจาะรายละเอียด ถึงเรื่อง sound ต่างๆ ที่มันถูกบรรจุเอาไว้ในนี้นะครับ Sound Motif นี่เสียง สามสี่พัน เสียง ถามว่ามันอยู่ที่ไหน มันเก็บในรูปแบบของ preset ครับ เสียงทั้งหมดอย่างเช่น คุณจะรู้มีอะไรไหมคุณลองกด edit ดูครับเปิด edit ปุ๊บ แล้วคุณก็ ลองเข้าไปในหมวดของอ่า voice ดูครับ กดนี่มัน output อยู่ฮะ เป็นหน้า voice เห็นไหมหน้า voice แล้วคุณลองไป part ที่หนึ่งดู เห็นไหมฮะ ตรงที่ผมบอกว่าให้คุณเปลี่ยนเป็น จี เอ็ม เนี่ย เห็นไหมครับ จี เอ็ม คุณลองหมุนไปเลยครับ หมุนไป preset หนึ่ง มี number กี่ number คุณก็กดลงมา คุณลองหมุนไปดิ มีกี่ number ร้อยยี่สิบแปด ร้อยยี่สิบแปด เสียง preset หนึ่ง มี ร้อยยี่สิบแปด เสียง นะครับ ลองไปดู preset สอง preset สองมีกี่ number เสียง ก็อีกร้อยยี่สิบแปด เสียง แล้วคุณลองคิดดูที่มีกี่เสียงล่ะ คูณเข้าไป นะครับ preset หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก ห้า ห้าคูณร้อยยี่สิบแปด คูณ จี เอ็ม อีกร้อยยี่สิบแปด user คืออะไร คือเสียงที่เราแต่งเอง เป็นไม่เป็นค่อยว่ากันนะครับ user หนึ่ง สอง สาม ไล่ไปอีกนะครับ มี preset drum กับ จี เอ็ม drum นะครับ แล้วก็ user drum มันก็จะเก็บตัวโน้ตเอาไว้ในนี้เยอะแยะมากมายนะครับ แต่ให้ท่านเข้าใจว่า part หนึ่ง ถึง part สิบหก เราเล่น จี เอ็ม ถูกต้องไหมครับ ยกเว้น part สิบ นะครับ part สิบให้เป็น จี เอ็ม ดี เท่านั้นเองครับ คราวนี้ผมจะลองเข้าไปที่ จี เอ็ม ดี ดูมั่ง part สิบ นะครับ สิบ จี เอ็ม ดี นะครับ จี เอ็ม ดี มันก็จะมี number กลองอีก จี เอ็ม หนึ่ง น่าจะเป็นของของสอง จี เอ็ม มั้งครับ อ๋อ เป็น จี เอ็ม จี เอ็ม ที่เรามีหนึ่ง จี เอ็ม มีหนึ่ง แต่ว่าถ้าเราเปลี่ยน การเล่นกลองนะครับ อธิบายให้ฟังนิดนึงนะครับ เดี๋ยวจะงงนิดนึงว่าทำไมต้องเป็น จี เอ็ม ดี ทำไม user กลอง คือถ้าคุณมาที่ user กลอง นะครับนี่คุณเล่น จี เอ็ม ดี อยู่นะ คุณลองมาเปลี่ยนมาเป็น preset drum ก็คุณอาจจะไม่รู้เรื่องหรอก เพราะว่าอะไร เพราะว่า preset drum เขาไม่ได้เรียงตัวโน้ตให้คุณไง คุณก็ต้องไปศึกษาก่อนว่า drum ตัวโน้ตเริ่มต้นที่เท่าไหร่ ใช่ไหมครับ ศูนย์ สาม ห้า จนถึง ศูนย์ แปด หนึ่ง นี่คือ จี เอ็ม แปดสอง แปดสาม แปดสี่ แปดห้า ไล่ขึ้นไปอาจจะเป็นอีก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 ของยี่ห้อเช่นอาจจะเป็นของ Yamaha อย่างเงี้ย Yamaha นี่มีเยอะครับ Yamaha นี่มีเยอะมากกว่ามากกว่า GM เขามีตัวแถมให้นะครับ ทีนี้ผมจะเอาตัวนี้ให้เป็น GM ดำเฉยๆเห็นไหมฮะ GM ดำคราวนี้ GM ดำคือ General มาตรฐาน คราวนี้ว่าถามว่าถ้า GM ดำไม่เพราะ ผมจะแต่งเองได้ไหมกลองผมไม่เอา ผมจะไปเล่น user ผมก็สามารถบิดไป user ได้ user ดำ user ดำก็ user มันอีกแหละเราไม่เอา เราเราจะเอา user ที่เราแต่งเองเลยเนี่ย user หนึ่ง user สองนี่ครับ มันมีให้ user หนึ่งก็ยังสามารถแต่งได้อีก สามสิบสอง ชุดกลองนะครับ ไล่มาเรื่อยๆได้เนี่ยไล่คุณเป็น user หนึ่งใช่ไหมครับ คุณจะเล่นชุดกลองอะไรคุณก็เลื่อนลงมานะครับ คุณก็สามารถเนี่ยเป็น number กลองได้อีกน่าจะ สามสิบสองมากกว่านั้นอีกครับนี่ครับ เป็น user ดำนะครับ user ดำ user หนึ่งนะครับ เดี๋ยวผมขออนุญาตนิดนึง ผมขอมาดู user user D หน่อย ถ้าเป็น user ดำนี่ปีดำ GM ดำ ถ้าเป็น user ดำที่เราแต่งเองป่ะใช่ป่ะ เดี๋ยวขอดูนะมันน่าจะมีแค่สามสิบสองครับ อ่า ใช่คือตัวนี้ครับ คือตัวไม่ต้องต้องแต่งเอาไว้ใน user ดำเท่านั้น เห็นไหมครับ เป็น user ดำทั้งหมดสามสิบสองฉะนั้นแต่หมายความว่า ตอนที่คุณเล่นเล่น Motif เนี่ย คุณไม่จำเป็นที่ต้องเล่นกลองมันก็ได้ คุณไม่ชอบเบอร์ของมัน คุณไม่ชอบเสียงของมัน คุณก็สามารถเข้าไปแก้ไขเสียงได้ด้วยครับ แยกกลอง คล้ายๆกับพวกตระกูล เจ วี ครับ เจ วี พวก Roland หนึ่งศูนย์แปดศูนย์ สองศูนย์แปดศูนย์ สองศูนย์แปดศูนย์พวกนี้ก็สามารถเข้าไปแต่ง General Drum ได้ เปลี่ยนเป็น User Drum เล่น User Drum แทนนะครับ คราวนี้เราก็มาดู ผมจะขอเปลี่ยน ตัวนี้เป็น GM ก่อนให้คุณให้เข้าใจ GM ดำนะครับ เสร็จปุ๊บผมก็จะไปเปิด Catwalk นะครับ ผมจะเปิด Catwalk ลองเคาะกลองให้คุณฟัง นี่แล้วผมก็เปิดเพลงมาเพลงหนึ่งนี่เพลงอะไรก็ไม่รู้นะครับ คุณลองลองเล่นเล่นดูครับ นี่นี่คือเสียงเสียงจาก Motif คุณอาจจะไม่ได้ฟังเสียงสดหรอกเพราะผมไม่ได้สตรีมมิ่งนะครับ ผมเอาไมค์รับเฉยๆนะครับเห็นไหมมันก็รวมดนตรีหมดเหมือนเพลงเพลงหนึ่งครับ เห็นไหมครับผมหยุดก่อน stop คราวนี้ผมต้องการจะเอาเฉพาะกลองอย่างเดียวเลย ผมก็เข้าไปที่โซโล่ของ Catwalk เก้า ผมจะใช้ Catwalk ตลอด ผมบอกคุณเลย ผมใช้ Catwalk ตลอดนะครับ แล้วก็จะมี part นี้ก็คือ part key drum อันนี้เราจะรู้ด้วยตัวเราเองนะที่เราถ้าคนคนเล่นเป็นเขาจะรู้ว่าอันไหนคือ drum ผมจะมา solo drum ให้คุณฟังเฉยๆผมก็ double click เข้าไปนะครับ มันก็แตกออกมาเป็น piano rim ให้เราเห็นว่าในการแต่งกลองคืออะไร ผมก็ขอเข้าไปในโหมดอีกอยู่โหมดหนึ่งเขาเรียกว่าโหมด General MIDI Drum อันนี้เป็น diatonic อยู่ ผมไม่เอา ผมเอาผมต้องการเป็น General Drum เพื่ออะไรครับ เพื่อให้ตัวโน้ตแสดงผลที่เป็น no rim ตัวนี้ครับ เห็นไหมครับ จาก roll เปียโนก็จะเปลี่ยนมาเป็นเสียง คุณเห็นไหมครับ เสียงทั้งหมดอย่างที่ผมบอกคุณไงว่า คุณจะแต่งกลองเป็น นะครับ ไม่ว่าจะเป็นคุณจะใช้อ่า sound ธรรมดา จะเป็นบอกกลองเป็น ดี โฟร์ เป็น เอ็ม ห้าสิบ เป็น ที ดี สิบ อะไรก็แต่คุณต้องรู้จักตัวโน้ตก่อนนะโน้ตที่หนึ่ง เห็นไหมฮะโน้ตตัวที่หนึ่งเห็นไหมครับ เบอร์ศูนย์สามห้าถูกไหมตัวนี้ศูนย์สามห้าคุณลอง mark ปึ๊บปั๊บเข้าไปปุ๊บเห็นไหมมันจะบอกเลยว่าตัวนี้เป็นศูนย์สามห้า คุณก็ลองเอาออกไปหน่อย อ่ะศูนย์สามห้าศูนย์ห้าเป็นกระเดื่องครับ เห็นไหมฮะเดือที่สอง นี่คือเสียงเสียงของ GM ดำของมันนะครับ side six snare เห็นไหมตบมือ เห็นไหมฮะ ไม่ขี้เหร่ นี่คือกลอง General General Drum แต่บางทีแล้วมันก็เป็น standard มาตรฐาน อย่างเช่นเบอร์โน้ตเบอร์ศูนย์ห้าหกอย่างเงี้ยครับ เป็น cowbell คุณจะเอา cowbell เปลี่ยนเป็นเสียงอื่น เป็นเคาะไม้เคาะกะลาก็เรื่องของคุณ แต่ว่า General Drum เขาจะเป็นอย่างนี้ครับเคาะเคาะ cowbell เนี่ยพอไหมครับ ก็โอเคนะก็เสียงระดับหนึ่งเห็นไหมฮะ tambourine เห็นไหมฮะ line bell ฉะนั้นตรงเนี้ยคุณก็ต้องเป็น เป็นเขาเรียกว่าอะไรคุณต้องเป็นตัวโน้ตก่อนว่า คุณจะแต่งกลองคุณทำยังไงนะครับ คราวนี้ ในเมื่อมันมันเปลี่ยนเสียงมาอย่างนี้ได้แล้ว ถามว่าคุณพร้อมแต่งไหม ถ้าแต่งเดี๋ยวเรามาเจอกันอีก part หนึ่งเป็น part สุดท้ายแล้วกันครับ แค่คร่าวๆน้ำจิ้มให้รู้ไงว่า Motif มีอะไรมากกว่าที่คุณคิดไว้เยอะนะครับ มากกว่านี้เยอะ เดี๋ยวแป๊บนึงนะครับ เดี๋ยวเจอกัน